ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา ทำใจให้เบิกบานนะจ๊ะ คราวนี้เราก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายในร่างกายของเรานั้น ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมุติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้เราก็มานึกทบทวน คำสอน ของพระเดชพระคุณ หลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านได้สอนเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจนะ มีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่1อยู่ที่ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวา ฐานที่2อยู่ที่หัวตา หญิงข้างซ้ายชายข้างขวา ตรงที่น้ำตาไหล ฐานที่3อยู่ที่กลางกักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่4ที่เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่5อยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่6อยู่ในกลางท้อง ระดับเดียวกับสะดือของเรา โดยสมมุติว่า เรามีเส้นด้าย อยู่2เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่6เป็นที่สิงสถิตของดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ธรรมดวงนี้นะสำคัญมาก ถ้าไม่มีธรรมดวงนี้ เราก็มาเกิดเป็นกายมนุษย์ไม่ได้ ธรรมดวงนี้ ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตของเราก็รุ่งเรือง ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใส ชีวิตก็ร่วงโรย ถ้าธรรมดวงนี้ดับ ชีวิตก็ดับไปด้วย เพราะฉะนั้นธรรมดวงนี้สำคัญมาก เมื่อมีอยู่ในตัวของเราทุกคน ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าเราตั้งใจ ปฏิบัติ ฝึกใจให้หยุดที่นิ่ง จะต้องเข้าถึงธรรมกันอย่างแน่นอน ถ้าตั้งใจจริงทำให้มันถูกวิธีนะจ๊ะ ต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอน ที่ไม่ถึงและเป็นไม่มีทีเดียวแหละ เพราะว่าทุกคนมีธรรมดวงนี้ ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ทรงรักษากายมนุษย์หยาบนี้เอาไว้ ฐานที่7อยู่เหนือจากสะดือ เหนือจาก ฐานที่6ขึ้นมา2นิ้วมือ ก็คือเหนือจากสะดือขึ้นมา2นิ้วมือนั่นเอง โดยสมมติเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง มาวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง ที่ฐานที่6นั้น สูงขึ้นมาคือฐานที่7ฐานที่7จึงสูงจากฐานที่6ขึ้นมา แค่2นิ้วมือ เราจะต้องจำหลักวิชานี้เอาไว้ แต่ฐานที่สำคัญที่สุดคือฐานที่7เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้มาเกิดตรงนี้ ตายตรงนี้ นี่สำคัญอย่างนี้นะจ๊ะ เมื่อเรารู้ว่าฐานที่7นี้นะเป็นที่ที่ เราจะต้องตาย จะต้องถอดกายตรงนี้เนี่ย ต้องศึกษากันให้ดี แล้วทำตรงนี้ให้มันคล่อง เพราะหลักวิชามีอยู่ว่า ถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไป ไปสวรรค์ แต่ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป ไปอบาย ไปนรกนั่น เศร้าหมองหรือผ่องใส จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของชีวิต ตอนใกล้จะตายนั้นน่ะ กรรมาลมกรรมนิมิต ตาลม คตินิมิตตารม คือภาพสิ่งที่เรากระทำความดีหรือชั่วนั่นน่ะ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เราทำมันจะมาฉายให้เห็น เห็นอยู่คนเดียวนะไม่มีใครเห็นกับเรา แล้วก็จะเห็นทางที่จะไปที่เรียกว่าคตินิมิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราทุกคนจะต้องตายเนี่ย จะต้องศึกษาเอาไว้ให้ดี ต้องตายให้เป็น ถ้าตายไม่เป็นและอันตราย เพราะว่ามาตายไปสู่ปรโลกแล้วนะ ชีวิตในปรโลกนั้นมันยาวนาน ถ้าสุขมีความสุขก็สุขยาว ถ้าไปเจอทุกข์ก็ทุกข์ยาว ยาวนาน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านปี เป็นพุทธันดรกันทีเดียว เพราะฉะนั้นจะต้อง ศึกษากันให้ดี ว่าทำอย่างไรถึงจะไปดี เมื่อจะต้องตายตรงฐานที่7 และก็ขึ้นอยู่กับความใสกับหมอง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความใส ให้ปรากฏเกิดขึ้น ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะ ให้ได้ มัจจุราชไม่ได้ผัดผ่อนให้เราเลยว่า ตอนนี้เรายังไม่พร้อม ขอผัดผ่อนก่อนนั้นยังไม่อยากจะตาย ให้ลูกโตให้หลานโต ใช้หนี้ใช้สินให้หมด ให้ได้ทำบุญกันให้เต็มที่ซะก่อน ขอผัดผ่อนกันไปก่อนอย่างนี้เนี่ย มัจจุราชไม่เคยผัดผ่อนชีวิตให้กับใครเลย ถึงได้เรียกว่ามัจจุมาร จะเอาความตายมาตัดรอน มาขัดมาขวางมาถอดกายกันไปซะก่อน เพราะพอถอดกายกันไปแล้วเท่านั้นแหละหมดสิทธิ์แล้ว หมดสิทธิ์ที่จะทำความดีไปแล้ว พอถึงตอนนั้นชีวิตในปรโลก ก็อันตราย เพราะฉะนั้นเมื่อผัดผ่อนไม่ได้แล้วเราก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องไปปรโลก จะไปปรโลก ทุคติหรือสุคติขึ้นอยู่กับหมองกับใส ดังนั้นก็ต้องทำให้มันใสเอาไว้ ให้ใจนะมันใสๆเอาไว้เรื่อยๆใสที่ฐานที่7ตรงนี้แหละ เมื่อผัดผ่อนกับมัจจุราชไม่ได้ ก็ไม่ควรจะมีข้ออ้างข้อแม้หรือเงื่อนไข ในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรม จะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง จะไปมีข้ออ้างข้อแม้เงื่อนไข อย่างใดนั้นไม่ได้เลย จะคอยให้ร่างกายแข็งแรงปลอดกังวล จากธุรกิจการงานลูกหลานโตก่อน หมดหนี้หมดสินหรือให้รวยซะก่อน จึงค่อยมาทำอะไรนะมันผัดผ่อนไม่ได้เลยนะ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องพร้อมเสมอ โดยเตรียมตัวให้พร้อม ฝึกใจนะให้มันมาหยุดให้มันมานิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ จนกระทั่งความใสนั้นมันปรากฏ ปกติแล้วนะความใสเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เป็นแผนผังของชีวิต คือมีดวงธรรม ตั้งแต่ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ กายในกาย กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมกายธรรม โคตภูโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์ ทุกทุกกายมีอยู่แล้วในตัว ธรรมทุกดวงก็มีอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ในตัวนี่ไม่ได้อยู่นอกตัว ของมันมีอยู่แล้ว ล้วนแต่ใสทั้งสิ้น แล้วก็ใสยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งละเอียดยิ่งใส ใสขึ้นไปเรื่อยๆสว่างสวายขึ้นไปเรื่อยๆ นี่มีอยู่แล้วนะจ๊ะ พระรัตนตรัยคือ พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ หรือธรรมกายนั้นนะ ก็มีอยู่แล้วในตัว แล้วก็ใสมากสว่างมากสวยมาก เราจะต้องทำความใสนี้ให้มันปรากฏขึ้นมา ด้วยใจที่หยุดที่นิ่ง ความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ ที่จะทำให้ใสให้มันใจมันหยุดมันนิ่ง หยุดแรกเนี่ยมันยาก แต่ก็ยากไม่มาก ถ้าเราตั้งใจจะฝึกให้มันหยุด มันยากพอสู้กัน พอที่เราจะใช้ความเพียรของเรา ในทุกอริยาบถทุกกิจกรรมทุกกิจวัตร สามารถจะฝึกฝนกันไปได้ ถ้าเรามีความเพียร ทำให้มันถูก หลักวิชา คือสบายสบาย อย่าไปเคร่งเครียด เอาจริงเอาจังกันเกินไป แบบวิธีโลกโลก ถ้าหากว่า เราทำอารมณ์ของเราให้ละเอียดอ่อน ที่หลวงพ่อใช้คำว่าโรแมนติกนะคือให้ละเอียดอ่อน นุ่มนวลสบายๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าถึงความใสภายในได้ อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว ความใสนั้นเป็นของละเอียด เราก็จะต้องทำใจของละเอียด เท่ากับความใสที่มีอยู่ในตัว เราจะไปใช้วิธีทางโลกไม่ได้ มันกลับตลปัดกัน ตรงกันข้ามกัน ตรงกันข้ามกันเลยหยาบกับละเอียด หยาบก็ต้องใช้วิธีหยาบหยาบ ละเอียดก็ต้องใช้วิธีละเอียดละเอียด นี่ต้องจับหลักตรงนี้ให้ดี จะมาใช้วิธีฮึดฮัดจริงจังดึงดันกัน แบบทางโลก ไม่ได้ มันต้องละเอียดอ่อนต้องนุ่มนวล ต้องฟ่องเบา สบาย แล้วก็ค่อยๆฝึกไปด้วยใจที่เยือกเย็น ใจร้อนๆเอามาใช้กับวิธีนี้ไม่ได้เลย ต้องใจเย็นๆเนี่ย ถึงจะเห็นภาพได้ ถึงจะเข้าถึงความใสในตัวได้ ต้องใจเย็นๆนะลูกนะ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็จะให้นึกดวงใสๆหรือองค์พระใสๆให้นึกถึงดวง อาจจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว หรือทะเลแห่งดวงดาว ทะเลแสงจันทร์ สร้างบรรยากาศ ให้ใจมันนุ่มนวล หรือทะเลบุญ ที่รวมตัวมาเป็นดวง ดวงบุญใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ไว้อยู่ในกลางกายฐานที่7นึกตรงนั้น ค่อยๆนึก เมื่อเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย คุ้นเคยมาก ก็นึกได้ง่าย นึกเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะนึกอย่างนั้นภาพนั้นก็ปรากฏแล้ว แต่ว่าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่ง แต่พอมีภาพ ทางใจ เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนึกไป นึกบ่อยๆใจมันก็คุ้น เดี๋ยวสิ่งที่เรานึกนั่นก็จะเปลี่ยนมาเป็นเห็น ว่าใจมันคุ้นเคยหนักเข้ามันจะเห็น นี่มันอัศจรรย์ตรงนี้แหละ จากสิ่งไม่มีทำให้มันมีขึ้นมาได้ ในขั้นของบริกรรมนิมิตนะจ๊ะ ในขั้นของบริกรรมนิมิต นึกหนักเข้าก็จะเป็นอุคคหนิมิต เหมือนเราจำลองภาพ ดวงแก้วใสๆ หรือองค์พระใสๆมาไว้ในตัวได้ ในตรงฐานที่7นั้นได้ ต้องนึกบ่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทุกอริยาบถ ที่ให้การบ้านไปนั่นแหละ ฝึกไปเรื่อยๆสบายๆเดี๋ยวก็จะมีภาพทางใจเป็นอุคคหนิมิต แล้วพอใจละเอียดมากเข้าก็ เป็นปฏิภาคนิมิต ขยายใหญ่ได้เล็กได้ มันจะปรากฏเกิดขึ้นขึ้นมาในใจทีเดียว แล้วถ้าเราประคองได้ถูกส่วน ใจมันนิ่งนุ่มนวล มันก็จะตกศูนย์วูบลงไป ภาพที่เรา สร้างขึ้นมามันก็จะหาย แต่ว่าเข้าถึงภาพที่เป็นจริง สิ่งที่มีอยู่จริง คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน กลมเหมือนกัน แต่อารมณ์ไม่เหมือนกัน คือดวงกลมใสๆมาพร้อมกับอารมณ์ที่เป็นสุขสบาย เบิกบาน บริสุทธิ์ เป็นกุศลธรรม เกลี้ยงเกลาจากบาปอกุศล และก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ใจจะเป็นหนึ่ง พร้อมกับความบริสุทธิ์ ความสุข ความสบาย ปรากฏเกิดขึ้น พอทำตรงนี้ได้แล้วสิ่งต่อไปก็ง่ายแล้วล่ะ ในการที่จะเข้าถึงสิ่งที่ มีอยู่แล้ว ถัดๆไป จะเป็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ หรือกายในกายก็ง่ายละ มันยากตอนแรกตรงที่หลวงพ่อว่านั่นแหละ วันนี้อากาศเย็นสบาย สบายมากๆทีเดียว เหมาะสมต่อการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆ เมื่อเราได้เรียนหลักวิชาแล้ว แต่ในแง่การปฏิบัติเราต้องทำใจให้มันโรแมนติก ให้มัน ละเอียดอ่อน เราจะนึกขยายตัวของเราเนี่ย ไปสุดขอบฟ้า กลมกลืนไปกับบรรยากาศ อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็จะมีแต่ดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆอยู่ภายใน ที่ลอยเคว้งคว้าง เหมือนดวงดาวที่ลอยกลางอวกาศ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆนึกไป ตรึกไปนึกไป หยุดใจไปเบาๆสบายๆ แม้ไม่เห็นอะไรก็ไม่เป็นไร เราก็ทำใจให้มันนิ่งๆ นิ่งอย่างเดียวเท่านั้นก็ได้ นิ่งเฉยๆก็ได้ พอถูกส่วนเดียวมันก็ ละเอียดลงไป ถึงจุด แห่งความสว่างภายใน ใจก็จะสว่างขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็น สิ่งที่มีอยู่แล้วในกลางความสว่าง จะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ นิ่งเฉยๆ หรือจะภาวนาสัมมาอรหังประกอบด้วยก็ได้ นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม สบายสบาย อย่างละเอียดอ่อน เบาๆ ให้ใจใสๆ หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งลงไป โดยไม่ต้องนึกถึงอะไรก็ได้นะจ๊ะ หรือจะนึกเป็นดวงใสองค์พระใสก็ได้ หรือจะนึกถึงภาพมหาปูชนียาจารย์ก็ได้ เป็นจุดเริ่มต้น สำหรับบางคนที่ถูกจริตอัธยาศัยนะ จะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณยายก็ได้ นึกแล้ว บางคนก็เห็นเต็มองค์ บางคนก็เห็นบางส่วน เห็นแค่ไหนเราก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างสบายสบาย ส่วนคนที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่ง คือดวงใสนี่เห็นชัด แล้วก็อาจจะ หยุดลงไปเบาๆ กลางดวงใสๆนั่นไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นองค์พระก็หยุดในกลางองค์พระ เดี๋ยวท่านก็จะขยายกว้างออกไป ขยายออกไปเอง แล้วก็มีองค์ใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ขยาย องค์ใหม่ที่มาเนี่ย จะสุขใสกว่าเดิม สว่างไสวกว่าเดิม โตใหญ่กว่าเดิม สว่าง แล้วก็มองไปตรงกลางไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง การมองตรงกลางนะเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติคือพอแตะเบาๆมันก็ขยายกว้างไปเลย กว้างไป รอบทิศเลย แล้วก็ตัวของเรา หรือความรู้สึกของเรานะ ก็จะอยู่ตรงกลางเอง เหมือนตรงกลางของสรรพสิ่งทั้งหลาย นะหยุดไปเรื่อยจนกระทั่งเราเนี่ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระแก้ว ขาวใส บริสุทธิ์ สว่างก็ไปเรื่อยๆเนี่ยปล่อยไป นิ่งไปใจก็เข้ากลางไปเอง การเข้ากลางเนี่ยมันจะเป็นการแหวกนะจ๊ะ หรือดันเข้าไป มันต้องหยุดนิ่งๆอย่างเดียว พอละเอียดแล้วมันถึงจะเข้ากลางได้ ดวงก็ใสองค์พระก็ใส แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไป เป็นไปอย่างที่มันอยากจะเป็น เป็นอย่างที่เป็นไปนั่นแหละ แล้วก็หยุดนิ่งไป ให้ใจสบายสบาย หยุดไปเรื่อยๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลย ยิ่งหยุดยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งบริสุทธิ์เข้าไปเรื่อยๆก็ยิ่งมีความสุข มีความเบิกบาน ให้หยุด ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างนี้นะลูกนะ ฝึกให้นิ่งนิ่งสบายสบาย ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ